มันจะมีอาการลักษณะตึงล้าและปวดหัวบางคนเนี่ยล้าจนกระทั่งเหมือนปวดเบ้าตาเลยนะ
อืม
บางคนถึงขนาดเป็นไมเกรนเลยนะ แต่ไมเกรนหลอกนะ
เป็น
มันคือการบริหารตา คอที่มันเกร็งอยู่มันจะเริ่มคลายครับ เพราะว่าเราพยายามจะขยับทุกทิศทางเนาะ
อืม
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
เวลาสายตาล็อกเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยครับ พอสายตาล็อกปุ๊บมันจะทำให้คอของเราต้องรับน้ำหนักเยอะ
มันส่งผลกันไปหมดเลยเหรอคะครูสุ
เต็มๆเลยจริงๆเนี่ยขออนุญาตสาธิตง่ายๆเบาๆตาของเราครับกล้ามเนื้อจะไปอยู่ที่หลังท้ายทอย
เอาเลยค่ะ
เป็นไหมอยู่หน้าคอมนานๆสักพักปวดหัวแต่หาเหตุผลไม่เจอ
เป็น เป็นค่ะใช่
เพราะสายตาเราเวลาเราจ้องอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งครับกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณหลังท้ายทอยตรงนี้ครับมันล็อกมันไม่มีการขยับ
ค่ะ อืม
นึกถึงแม้เวลาที่เรานั่งนานๆเราปวดตึงใช่ไหมเช่นเดียวกันถ้าสายตาเราล็อกกล้ามเนื้อที่อยู่หลังท้ายทอยตรงนี้ครับมันจะมีอาการลักษณะตึงล้าและปวดหัวบางคนเนี่ยล้าจนกระทั่งเหมือนปวดเบ้าตาเลยนะบางคนถึงขนาดเป็นไมเกรนเลยนะแต่ไมเกรนหลอกนะทำไงสาธิตง่ายๆนะครับอันนี้คือนิ้ววิธีการจริงๆนะครับผมจะบอกให้น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นหันขวาตาตาเนี่ยมองอยู่ที่นิ้ว
อืม เป็น ค่ะ อือหือ
น้องเฟิร์นหันไปทางขวาตาตาล็อกอยู่ที่นิ้วดีปึ๊บกลับมา หันไปทางซ้าย โอเค
โอ้เริ่มไม่ได้แล้วค่ะครูสุค่ะ
เริ่มไม่ได้แล้วเห็นไหมเริ่มไม่ได้แล้วนะอ้าวกลับมา
เริ่มไม่ได้แล้วค่ะเริ่มไม่ได้แล้วค่ะ
กลับมา ผมอยากให้จับผิดอย่างหนึ่งนะดูคางของเฟิร์นไว้นะเวลาที่ขยับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่าคางเขาอะจะเริ่มไม่ขนานมันจะมีจังหวะตกจังหวะเงยเนาะโอเค
โอเค
หันไปทางขวาโอเค โอเค เนี่ยเห็นปะเขาแอบเงยนิดนึงละ กล้ามเนื้อคอตรงนี้เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแล้วนะ
อืม
หันไปทางซ้าย โอเค
โอ้ ว้าวฝั่ง
นะ ถ้าฝั่งนี้ใช่ไหมเรารู้สึกใช่ไหมโอเคกลับมาครับฉะนั้นวิธีแรกเลยหลายๆคนถามว่าเฮ้ยปวดหัวปวดคอทำไง
ใช่ใช่ฝั่งนี้เลยค่ะครูสุ อืม
เนี่ยแหละเล่นอย่างเงี้ยแหละเล่นอย่างนี้แหละนะครับเราอาจจะหาขวดน้ำขวดหนึ่งนะครับมาวางไว้ด้านหน้านะครับแล้วเราทำหน้าที่โอเคเฟิร์นเอาใหม่นะครับ
ครับ
หันไปทางขวา ช้าๆนะถ้าทำเป็นเร็วไปมันจะปวดหัวครับปึ๊บหันไปทางซ้าย
อืม
ดีครับ หันมาทางตรงกลางคราวนี้ไม่ได้ซ้อมคราวนี้เฟิร์นตายแน่ เงยหน้าแต่ตามองนิ้วเอาละเห็นไหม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 
เอา โอเคเงยหน้า
โอเคเริ่ม โอเคนั่นแปลว่าใช่คุณแม่ขอร้องโอเคก้มหน้าครับแล้วตาอยู่ที่นิ้วนะ
อืม ค่ะ
อีกไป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 อีกกดไม่ลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคร
กลับูมาตรงกลางนะครับไปทางขวาใหม่ อันนี้คือสาธิตเนาะเราจะไม่ทำเหมือนจริงขนาดนั้นนะครับจริงๆมันต้องทำ10 ครั้งไง
อ่าโอเค
กลับมา center เงยหน้า เงยหน้าเสร็จปุ๊บให้เอียงคอไปทางซ้ายเห็นไหมโอเคตาอยู่ที่เดิมเนาะกดคาง ก้มหน้า ดีมากมาทางขวา เงย
อืม
โอเคแล้วก็กลับมา วิธีการแบบนี้นะเฟิร์นมันคือการบริหารตาแต่จริงๆหลายๆคนจะรู้ทันทีว่าคอที่มันเกร็งอยู่มันจะเริ่มคลายครับเพราะว่าเราพยายามจะขยับทุกทิศทางเนาะ
อืม อื
นะครับกับ2คือเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยถ้ากับว่ามันจะทำให้ตาเราอะครับมีการกรอกไปกรอกมาอันนี้สำคัญมากๆคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือเวลาเราเล่นมือถือนานๆสังเกตมันไม่มีใครเล่นมือถืออย่างนี้หรอก
ม
ใช่ไหมไม่มีใครกรอกตาเนาะใช่ไหมครับคนส่วนใหญ่จะใช้ตาเราอยู่ที่ใดที่หนึ่งมันก็เลยทำให้เราอ่ะเหมือนว่าล็อกนี่แหละอาการออฟฟิศซินโดรมสำหรับสายตาเราเองคือคำว่าออฟฟิศซินโดรมมันไม่ได้แปลว่าร่างกายอย่างเดียวอวัยวะอะไรก็ตามในร่างกายที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะเป็นเวลานานๆออฟฟิศซินโดรมหมดแหละอันนี้เป็นท่าแรกเนาะกับอันที่2เหมือนกันคราวนี้ตาอยู่เฉยๆหมายถึงว่าคอจะอยู่เฉยๆ
ใช่ถูกต้องใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
นิ้วครูจะขยับนิ้วไปทางขวาใช่ป่ะแต่ว่าสายตาเธอจะต้องตามนิ้วครูมาโอเคแต่ห้ามเอียงหน้าเห็นไหมเห็นไหมใครผู้ชมทางบ้านดูนะครับนักเรียนทางบ้านดูนะสังเกตนะผมจะค่อยๆมาทางขวาเห็นไหมถ้าตาไม่มาเห็นไหมคอจะต้องมาชดเชยเอง
อือหือ ค่ะ จับผิดให้ด้วยค่ะ อืม
โอเคกลับมาตรงกลางไปทางซ้ายครับผม เห็นไหมเอาจริงน้องหันหน้าเฉยเลย
ใช
คน่ดูทางบ้านลองฝึกดูนะครับเราจะสังเกตพอเราหันไปทางขวาเราหันไปด้วยเฉยเลยแปลว่าอะไรทันทีที่สายตาเราล็อกไอ้ตัวเนี้ย ชดเชยทันที
อ่าถ้าอย่างนั้นอาการที่เฟิร์นเป็นตอนนี้คือเฟิร์นเริ่มเป็นสายตาเฟิร์นเริ่มเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คือสายตามันล็อกพอมันล็อกคอมันก็เลยต้องชดเชยใช่ไหมหมอก็เลยปวดคอทีนี้คนก็เข้าใจว่าอ๋อครูคอตึงขอท่ายืดมันไม่เกี่ยวกับการยืด
อืม อืม อ
แต่มันเกี่ยวกับว่าอะไรไม่ทำงานเราต้องไปแก้ตรงนั้นก่อนฉะนั้นวิธีการเราจะไม่ได้กำหนดว่าต้องขวา5ซ้าย5บน5ลง5เราพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆพยายามอย่าทำเหมือนเดิมแล้วก็พยายามอย่าฝึกในรูปแบบเดิมเพราะว่าจำได้ไหมครูย้ำไปว่าต่อให้เราฝึกทุกวันแต่ถ้าเราฝึกเหมือนเดิม
ืม อืม อืม เหมือนเดิมทำท่าเดิมๆอ่า
มันก็จะเก่งแค่เรื่องเดิม เรื่องใหม่ๆเราไม่ได้ทำ
เราไม่
ฉะนั้นออฟฟิศซินโดรมจะเกิดขึ้นจากการที่คนทำอะไรเดิมๆฉะนั้นการออกแบบโปรแกรมตรงนี้เราต้องพยายามที่จะกรอกสลับไปสลับมาและระหว่างทำนะครับเราจะทำประมาณนาทีหนึ่งจริงๆแล้วทุกเช้าผมแนะนำให้ทุกเช้าครับก่อนที่เราตื่นมาดูมือถือลืมตามาบริหารตาก่อนก่อนที่เราเล่นมือถือเสร็จเราจะนอนเนี่ย
อืม อ่า
ไม่ใช่แบบวางแล้วนอนเลย
แล้วเราเลยไม่
เราก็บริหารตาก่อนเนาะอันนี้เป็นสายตาแบบง่ายๆที่ผมอยากฝากเพราะว่ามันมีผลมากๆต่อคอ
ใช่ ความจริงแล้วเฟิร์นโดยส่วนตัวประสบปัญหาไมเกรนเวลาที่แบบดูหน้าจอคอมต่างๆเพราะคุณฝึกบอกเฮ้ยมันไม่ได้เกิดจากการเป็นไมเกรนอาจจะเป็นการ
ครับ โอ้
fake ไมเกรนแต่ความจริงแล้วเราไม่ได้บริหารตามา
ใช่ใช่ ใช่จริงๆคือมันเกิดจากแค่กล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังท้ายทอยอ่ะมันเหมือนแบบมันล้า
อืม อ
เนาะโอื เค
ม
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม